สวัสดีครับ ผมนายอัศวิน จันทร์ส่องนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นสมาชิกนะครับของ บี ยู จี นะครับในการใช้สินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของ บี ยู จี นะครับ วันนี้ก็ได้มา ทำการ ซื้อสินค้านะครับ เพราะว่า สินค้าที่ใช้เป็นประจำนะครับในครัวเรือนแล้วก็ใช้ทั้งครอบครัวนะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับที่ใช้ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเสริมนะครับ แต่พวกนี้นะครับจะใช้ทั้งบ้านเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นสบู่นะครับ สบู่ที่สบู่ถ่านนะครับ สบู่ถ่านแล้วก็เป็นยาสีฟันนะครับบิวตี้นะครับ ในคุณสมบัติของสบู่ถ่านนี่ครับก็ใช้ในการ ล้างหน้านะครับทำความสะอาดหน้านะครับ ก็จะไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าใช้แล้วนะครับ หน้าที่เราทำงานนะครับ หน้ามันจากการที่เราทาแป้งอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณสุภาพสตรีก็ดีนะครับ ที่เครื่องสำอางนะครับ ก็ใช้สบู่ตัวนี้นะครับ ไม่มีอาการแพ้หรือระคายเคืองนะครับ เหมือนตัวอื่นนะครับ ใช้ตัวนี้ก็จบเลยนะครับ สบู่ก็ใช้เป็นประจำครับ หมดนะครับ ก็ก้อนหนึ่งก็ใช้ถ้า ใช้คนหนึ่งก็น่าจะเดือนละประมาณก้อนหนึ่งนะครับ ได้อยู่นะครับ อันนี้ใช้ทั้งครอบครัวก็เลยจะ เปลืองหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้เป็นประจำนะครับ เป็นยาสีฟันนะครับ ยาสีฟัน ของ บี จี นะครับ Beauty ตัวนี้นะครับ ก็เป็นยาสีฟันสมุนไพรนะครับ ก็ใช้เป็นประจำนะครับ เพราะใช้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ทำให้ ช่องปากเราหรือว่าพวกคราบหินปูนต่างๆนะครับในของเรานะครับ ที่เราทานกาแฟ ส่วนใหญ่เราจะทานกาแฟดำนะครับ จะมีคราบพวกกาแฟ ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละครับ การลด กลิ่นปากด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะครับครับในการ นะครับ ครับ ก็วันนี้นะครับก็มารีวิวสินค้านะครับ ก็บอกต่อนะครับ ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับ ที่ใช้ควรมีติดบ้านไว้นะครับก็มีติดบ้านไว้นะครับ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับของเราทั้งเช้าทั้งเย็นอยู่แล้วนะครับ ครับขอบ